สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผลบอลที่เอ่อต้องบอกว่าช็อกโลกนิดๆเลยค่ะ ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก สองพันยี่สิบห้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่แชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พลิกล็อกแพ้ให้กับอัลฮิลาลจากซาอุดีอาระเบียไป
ใช่ครับ เป็นผลที่เหนือความคาดหมายมาก
ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้ง บี บี ซี Sport แล้วก็สื่อกีฬาบ้านเราหลายเจ้าอย่างผู้จัดการออนไลน์ สยามสปอร์ต พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก แล้วก็ขปูค่ะ เราจะมาลองไล่เลียงกันดูนะคะว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นในสนามกันแน่ ทำไมทีมเต็งอย่างแมนซิตี้ถึงแพ้ได้ และผลนี้มันมีความสำคัญยังไงบ้าง
ๆ ครับผม สรุปคร่าวๆก่อนก็คืออัลฮิลาลชนะแมนซิตี้ไป สี่สาม นะครับ ในช่วงต่อเวลาพิเศษ
เขี่ยแชมป์เก่าตกรอบไปเลย
ใช่ครับ ตกรอบไปแบบที่เอ่อหลายคนคาดไม่ถึงจริง
งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เปิดเกมมานี่แมนซิตี้ก็ดูดีตามฟอร์มนะคะ
ๆ ครับ ก็ออกนำเร็วด้วยนาทีที่ เก้า เองเบอร์นาร์โดซิลวายิงเข้าไป
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็ดูเหมือนทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คิดเลยแบบว่าซิตี้น่าจะคุมเกมได้สบาย
อืม แต่กลายเป็นว่าจุดเปลี่ยนมันมาเร็วเหมือนกันนะครับ พอเริ่มครึ่งหลังนี่เอง
ๆ เกิดอะไรขึ้นคะ
อัลฮิลาลครับ ยิง สอง ประตูรวดเลย แซงนำ สองหนึ่ง
โห สองลูกติดติดๆกันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ห่างกันไม่กี่นาทีเอง มาโกส เลโอนาร์โด นาที สี่สิบหก แล้วก็มาลคอม นาที ห้าสิบสอง คือโมเมนตัมเกมเปลี่ยนเลยครับ
แล้วเหมือนจะมีประเด็นเรื่องคันเซโลอดีตผู้เล่นซิตี้ด้วย
อ่า ใช่ครับ ประตูที่ สอง ของมาลคอมนี่ ชูอัลคันเซโลมีส่วนร่วมด้วยนะครับ ก็คงเป็นความรู้สึกแปลกๆ ของแฟนซิตี้เหมือนกัน
พอโดนแซงนำแบบนั้นซิตี้ทำยังไงต่อคะ กลับมาได้ไหม
ก็พยายามกลับมานะครับ แล้วก็กลับมาได้เร็วด้วย เออร์ลิงฮาลันด์ยิงตีเสมอ สองสอง นาที ห้าสิบห้า
อืม ก็ยังถือว่าเร็วอยู่นะคะ
ครับ หลังจากนั้นในซิตี้โหมหนักเลยครับ บุกเป็นพายุเลย มีโอกาสเยอะมากจริง
แต่ยิงเพิ่มไม่ได้
ๆ ใช่ครับ คือมันมีจังหวะแบบ โห น่าเข้ามากๆ ลูกโหม่งของอากันจีไปชนเสา
โอ้ เสียดายเลย
ครับ แล้วก็มีอีกลูกหนึ่งที่ฮาแลนด์ยิงไปแล้วเหมือนจะข้ามเส้นไปแล้วด้วยซ้ำ แต่กองหลังอัลฮิลาลวิ่งมาเคลียร์จากเส้นได้แบบ แบบไม่น่าเชื่อ
โห เหลือเชื่อจริง ๆ งั้นก็คือจบ เก้าสิบ นาทีเสมอกัน สองสอง ต้องต่อเวลา
ถูกต้องครับ ต้องไปสู้กันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษ
แล้วช่วงต่อเวลานี้ดราม่ายังมีต่ออีกใช่ไหมคะ
โอ้โห สุด ๆ เลยครับ อัลฮิลาลมานำอีกรอบ สามสอง
ใครยิงคะรอบนี้
คาลิดู คูลิบาลีครับ อดีตกองหลังเชลซีหม่งเข้าไปนาที เก้าสิบสี่
อ้าว นึกว่าจะจบง่ายๆ ซิตี้ก็ยังไม่ยอมแพ้
ยังครับ ซิตี้ก็สู้ต่อ ฟิลโฟเดนที่ลงมาเป็นตัวสำรองก็มายิงตีเสมอ สามสาม ให้ได้นาที หนึ่งร้อยสี่
โห เสมอกันอีกแล้ว
ครับ ตอนนั้นหลายคนคงคิดว่าต้องไปดวลจุดโทษตัดสินแล้วล่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าอัลฮิลาลก็มีฮีโร่ของเขาครับ มาร์กอส ลีโอนาร์โด คนเดิม
คนที่ยิงลูกแรกเหรอคะ
ใช่ครับ คนเดียวกันเลย มายิงประตูชัยแล้วก็เป็นลูกที่ สอง ของตัวเองในเกมนี้นาที หนึ่งร้อยสิบสอง
โอ้โห สุดยอดเลย เป็น สี่สาม
ครับผม ส่งอัลฮิลาลชนะไป สี่สาม ต้องชมผู้รักษาประตูเขาด้วยนะ ยาซีนบูนู
บูนูเซฟเยอะเหรอคะ
เยอะมากครับ สถิติบอกว่าเซฟไป สิบ ครั้งในเกมนี้ คือถ้าไม่มีบูนูสกอร์อาจจะไม่ใช่แบบนี้เลย ส่วนเลโอนาร์โดก็ได้ Man of the Match ไปตามระเบียบ
พอมาดูสถิติหลังเกมแล้วก็น่าสนใจนะคะ ซิตี้ครองบอลเยอะมาก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โอกาสยิงตั้ง สามสิบ ครั้งเข้ากรอบ สิบสี่ ได้มา สาม ประตู
ครับ
ส่วนอัลฮิลาลโอกาสยิง สิบเจ็ด ครั้ง เข้ากรอบแค่ หก ครั้งเอง แต่เปลี่ยนเป็น สี่ ประตูได้เลย อันนี้มันบอกอะไรคะ
มันบอกเรื่องความเฉียบคมเลยครับ ชัดเจนมาก
ความคมในการจบสกอร์
ใช่ครับ ซิตี้สร้างโอกาสได้เยอะตามสไตล์เขาอยู่แล้ว แต่จังหวะสุดท้าย เอ่อ มันไม่เด็ดขาดพอ หรืออาจจะติดเซฟบูนูด้วย ในขณะที่อัลฮิลาลมีโอกาสน้อยกว่า แต่พอมีโอกาสแล้ว พวกเขาเปลี่ยนเป็นประตูได้เกือบหมดเลย นี่คือความแตกต่างสำคัญครับ ไม่ใช่แค่โชคอย่างเดียว
ผลแบบนี้ก็ต้องเรียกว่าช็อกโลกจริง ๆ นะคะเนี่ย ทีมจากซาอุล้มแชมป์ยุโรปได้ในเวทีใหญ่
ถูกต้องครับ ถือเป็นประวัติศาสตร์เลยนะของอัลฮิลาล แล้วก็วงการฟุตบอลซาอุด้วย มันมันสะเทือนพอสมควรเลยครับ
แล้วชัยชนะครั้งนี้มีความหมายยังไงต่อทัวร์นาเมนต์คะ
ก็ทำให้เส้นทางมันเปิดกว้างขึ้นเยอะเลยครับ เพราะนี่เป็นสโมสรโลกรูปแบบใหม่ด้วย ทีมเยอะขึ้น การที่ทีมเต็งหนึ่งตกรอบไปแบบนี้ ทีมอื่นๆ ก็คงมองเห็นโอกาสมากขึ้น อัลฮิลาลก็จะเข้ารอบไปเจอกับฟลูมิเนนเซ่จากบราซิล ซึ่งก็น่าดูเหมือนกัน
เราต้องชมโค้ชเขาด้วยไหมคะ เหมือนเพิ่งเข้ามาใหม่
อ๋อ ใช่ครับ ซิโมเน อินซากิเพิ่งเข้ามารับงานไม่นาน แต่ปรับทีมทำผลงานได้ขนาดนี้ ถือว่า เอ่อ น่าประทับใจมากครับ
สรุปแล้วก็คือเป็นเกมที่อัลฮิลาลแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ความเฉียบคม แล้วก็แท็กติกที่ดี ส่วนแมนซิตี้แม้จะเล่นได้ดีครองเกมได้ แต่ก็ต้องผิดหวังไปเพราะจบสกอร์ได้ไม่เองส่วนหนึ่ง
ครับผม บทเรียนราคาแพงเลยสำหรับซิตี้
ทีนี้จากผลการแข่งขันเนี่ยค่ะ มันมีประเด็นอะไรที่เราน่าจะจับตามองหรือคิดต่อได้บ้างคะ
อื มีประเด็นน่าคิดต่อนะครับ คือชัยชนะแบบนี้ของทีมจากซาอุ หรือจากเอเชียเนี่ยที่ล้มทีมยักษ์ใหญ่จากยุโรปได้ในเวทีระดับโลก อย่างสโมสรโลกรูปแบบใหม่ มันอาจจะกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า เกี่ยวกับเอ่อดุลอำนาจในวงการฟุตบอลสโมสรโลก ที่อาจจะกำลังเปลี่ยนไป
หมายถึงว่าการลงทุนในลีกซาอุเริ่มเห็นผลในสนามจริงจังแล้ว
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ หรือว่ามันเป็นแค่เอ่อการพลิกล็อกครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง แต่ก็น่าคิดว่าการลงทุนมหาศาลที่นั่น มันจะส่งผลต่อภาพรวมของฟุตบอลโลกในระยะยาวแค่ไหน เป็นคำถามที่น่าติดตามมากๆครับในอนาคต